EFM on TV.
Focus Touch Japan สนับสนุนโดย ฟิล์มกันรอย Focus Touch แล้วใช่ โดนใจทุกหน้าจอสมาร์ทโฟนและแท็บเล็ต
จันจิเมินแฟนคลับจีนของโอ้ขู่ส่งคนมาข่มขืน ยาย่ายันภาพจับเอวอุ้ม มือแบรี่ไม่โดนหน้าอก เจนี่ปัดแย่งโน้ตจากปู โต้คเมนโดนัทเหตุกิ๊กอนันดา ต่อลั่นไม่เคยเหวี่ยงไม่พอใจทรงผมในกองละครชาติพยัคฆ์เมเปิ้ลรับถูกเสนาหอยตามจีบ เมินทายาทเจ้าสัวเข้าใจผิด
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้อยู่กับดิฉันนะคะออนอานีพิรชาขจรพัฒน์ค่ะ
แนนลลิตาจึงพนกิจค่ะ EFM on TV ค่ะพี่อาร์ต
สวัสดีคุณแนนค่ะ
สวัสดีค่ะพี่อาร์ตหนูต้องสวัสดีพี่อาร์ตก่อนสิคะ
หูยดีจังเลยได้เจอแนนเดอะไวท์ตัวจริงนะคะ สัมภาษณ์ความรู้สึกนิดนึงค่ะ
<laughs> อย่าพูดอย่างนั้นเลย
หลังจากที่ตกรอบไปปีแล้วเป็นไงบ้างคะ
คุณผู้ชมค่ะเรามากันที่เรื่องราวดีๆ <laughs> ข้ามไปเลยค่ะ
อ่ะก่อนเล่าข่าวกัน 5 ข่าววันนี้มีเรื่องราวดีๆ จริงๆ จากฟิล์มกันรอยโฟกัสนั่นเองค่ะแดนนะคะปลายปีแบบนี้นะคะ
ค่ะ ค่ะพี่อาร์ต
หลังจากที่มีมือถือรุ่นใหม่ๆออกมาหลายรุ่นแล้วแหมเรามีมือถือรุ่นใหม่ เราก็อยากได้ฟิล์มกันรอยเพื่อจะรักษาสภาพมือถือของเราให้มันใหม่กิ๊กแบบนี้ตลอดเวลาไง
ค่ะถูกต้อง
ก็ต้องแนะนำกับตัวนี้เลยนะคะ ฟิล์มกันรอยโฟกัสค่ะ เพราะว่าตอนนี้ทำไมแดน
ตอนนี้เขามีแคมเปญติดโฟกัสบินลัดฟ้าไปถึง Japan นะคะกติกา
เลิ ศ
ง่ายๆเพียงติดฟิล์มกันรอยโฟกัสชนิดใดก็ได้นะคะรับรหัสลุ้นโชค10หลักในซองฟิล์มแล้วก็นำมาลงทะเบียนได้ที่เว็บไซต์
ค่ะ
japan.focusshield.com แค่นี้ก็มีสิทธิ์ลุ้นกินเที่ยวช็อปสัมผัสหิมะที่ฮอกไกโด6วัน4คืนได้ทุกสัปดาห์ถึง20ธันวาคมนี้ค่ะแล้วก็จะประกาศรางวัลทุกสัปดาห์ทาง www.facebook.com/focusfilm นั่นเองค่ะ
เก๋โนได้ไปฮอกไกโดต้อง6วันน่ะ
ติดหรือยังล่ะพี่อาร์ต
ติดแล้วสิจ้าฟิล์มกันรอยสะท้อนแสงสีฟ้าสุดฤทธิ์นะเลิศเลิศนะคะอ่ะมาเมาส์ข่าวเริ่มต้นข่าวแรกกับดิฉันก่อนดีกว่าค่ะ
ดีมาก
เรื่องราวของนางร้ายปากแดงแผดเสียงกรี๊ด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 ปวดหูเหลือเกินนะคะกับกุหลาบเล่นไฟ
ค่ะ ค่ะ
นางคุณโมอามีนานั่นเองนะคะ รับบทเป็นตัวร้ายในละครเรื่องนี้นะคะ ก็ตีบทแตกกระจุยเลยทำให้เอาให้คนดูอย่างเรารู้สึกเกลียดเธอได้เลยทีเดียวเชียวนะคะ
พี่อาร์ตเกลียดเขาเหรอคะ
รับบทบาทการแสดงได้เรียกว่าตีบทแตกมากพอดูในหนังแล้วแบบสงสารน้องสงสารน้องนางเอกน้องนิวอะนะเอ้ยน้องนาวนะคะเจอโมอามีนาแกล้งไปแบบ
ค่ะ ค่ะ
ร้ายมากเลยนะคะโม
เข้าข่าวเลย <laughs> ค่ะ
หลังจากที่คุณโมค่ะเขา grand opening ตัวเรียบร้อยแล้วว่าเขาเนี่ยชอบดนตรีไทยใช่ไหมคือหลังจากนั้นค่ะเขาก็ควงกับสาวหล่อมาตลอดเเรื่อยๆนะคะจนมีเรื่องราวเลิกลากันไปกับทอมแคทไปแล้วนะคะหลังๆนี่นะคะก็สาวโมอามินาเนี่ยก็โพสต์แต่ข้อความเศร้าๆตลอดเลยนะคะเอ๊ะหรือว่าอาศัยเรื่องของการตีฉิ่งเนี่ยมันจะไม่
ค่ะพี่อาร์ต
work แล้วหรือว่าจะหันกลับมาเล่นเป็นดนตรีสากลดูบ้างอย่างนี้นะคะ
หรือจะเป็นอย่างนั้น
และล่าสุดนะข่าวเขาก็เล่ามาเขาบอกว่าเนี่ยสาวโมอามีนานะไปไหนมาไหนนะชอบหว่านเสน่ห์ให้กับทอมตลอดเลยอย่างนี้
ค่ะ ใช่เหรอ
ก็คงต้องไปถามเขาดูนิดนึงว่าเอ๊ะตกลงยังไงเพราะว่าเหมือนแบบผู้หญิงอะที่เป็นดี้มองกันอะเขามองออกไง ว่ามีการบริหารหว่านเสน่ห์ให้กับทอมด้วยกันอะไรอย่างงี้ไงก็การหมั่นๆกันนิดหนึ่งอย่างงี้
นะ เอาล่ะต่อเนื่องกันด้วยอีกข่าวหนึ่งนะคะแต่เป็นอีกหนึ่งโมกันบ้างสำหรับแตงโมภัทรธิดาค่ะที่ตอนนี้มีคนแอบเห็นว่าเธอดูอวบอิ่มขึ้นผิดหูผิดตาก็เลยตั้งข้อสงสัยว่าเอ๊ะหรือว่าจะเบนโลหรือเปล่าจะมีเบบีหรือเปล่ารวมไปถึงประเด็นที่แฟนหนุ่มหน้าร็อกอย่างโตโน่ภาคินนะคะสั่งห้ามเธอเล่นเลิฟซีนซึ่งประเด็นนี้ก่อนหน้านี้
ค่ะ
EFMONTV เราได้ไปถามหนุ่มโตโน่ก็ได้ชี้แจงกันไปเรียบร้อยแล้วคราวนี้เดี๋ยวไปถามสาวโมกันบ้างว่าจะว่ายังไง
ค่ะ ค่ะมาต่อที่คุณอาร์ตพศุตม์ดีกว่านะคะล่าสุดค่ะโพสต์รูปลงใน IG ส่วนตัวของตัวเองนะคะเขาก็เป็นรูปทำบุญตักบาตรในตอนเช้ามันก็เป็นเรื่องปกติใช่ไหมใครที่เล่น
ค่ะ ถูกต้อง
IG ก็อยากอัปเดต activity ของเราเราทำอะไรบ้างนะคะแต่กรณีกันนั้นก็มีนักเลงคีย์บอร์ดค่ะหนึ่งนางไม่รู้ว่าจะใช้คำว่านางหรือนายนี่แหละไปโพสต์คอมเมนต์ซะโถพ่อคุณจะตักบาตรทั้งทียังต้องลง IG อีกเหรอแน่นอนว่าคุณอาร์ตพศุตม์อ่านคอมเมนต์นี้ปุ๊บปรี๊ดแตกคะแนนนะคะต้องไปถามนิดนึงว่าจะมีการโต้กลับหรืออะไรยังไงนะคะกับคอมเมนต์ที่เข้ามาต่อว่าต่อขานขนาดนี้นะคะล่าสุดค่ะข่าวเขาเล่าว่านะเขาบอกว่ามีคนตาดีค่ะเขาเมาส์กันว่าคุณอาร์ตพศุตม์เนี่ยกำลังตามจีบน้องมดอยู่
ค่ะ น้องมดไหนอะ
น้องมดโฟมดอะมดณปภัสนะ
มดณปภัส อ๋
นะคะแล้วก็อีกหนึ่งกระแสค่ะเขาบอกว่าช่วงนี้ดูหน้าดีขึ้นดูหน้าตึงขึ้นเพราะว่าเดินสายเซฮายกับหมอศัลยกรรมบ่อยละเส
อ ใช่หรอเขาหล่ออยู่แล้วหรือเปล่า
เขาก็เมากันอย่างนี้ไง
อ่ะเอาล่ะเดี๋ยวต้องไปถามกันนะคะแล้วก็อีกข่าวของคุณแม่สาวสวยลูกสองอย่างนานาราบีนาที่ออกมาแซวสื่อมวลชนเพราะว่าเวลาเจอเธอทีไรก็ต้องถามถึงเจนนี่ตลอดก็เลยเธอบอกว่าชื่อนานานะคะไม่ใช่เจนนี่จนเป็นคำติดปากของเธอไปแล้ว
ค่ะ เลิศ
มีโอกาสเจอสาวนานาทั้งทีก็ต้องจ่อไมค์ถามกันหน่อยถึงประเด็นที่ผ่านมาที่มีการรวมตัวกันของผองเพื่อนแก๊งนางฟ้าแต่ว่าเวลาก็ผ่านไปจนดึกดื่นค่ะพี่อาร์ตเขาบอกว่าเจนนี่เนี่ยจะมา5
ค่ะ
ทุ่มนักข่าวก็รอไปสิก็ไม่มาสักทีขาดก็แต่สาวเจนนี่เนี่ยแหละทำเอาสื่อมวลชนที่รอเก็บภาพนะคะก็คอตกกันเป็นแถบค่ะแล้วก็หิ้วร่างตัวเองกลับบ้านกันเป็นแถวพร้อมตั้งประเด็นว่าหรือว่าแก๊งนางฟ้าจะแตกคอซะแล้วรวมไปถึงเมื่อไหร่จะรวมตัวกันครบองค์สักทีงานนี้จะจริงหรือไม่นะคะเดี๋ยวไปถามนานากันค่ะ
นอกจากแก๊งสื่อมวลชนที่เขาให้ฉายากับแก๊งนี้แล้วเนี่ยนะคะ
ค่ะ
ชาวบ้านชาวช่องที่เขาตามติดแก๊งนี้อยู่ในตอนนี้เขามีฉายาใหม่แล้วนะ
ฉายาอะไรคะ
เป็นแก๊งนางเฟก
อ๋
ขนาดนั้นเลยนะคะเขาบอกว่าเวลาออกหน้าสื่อเนี่ยก็จะดูรักกันเป็นเพื่อนสนิทสนมกันเป็นแบบหมู่มวลแก๊งนางฟ้าจริงๆแล้วโนเขาไม่ได้สนิทกันขนาดนั้นจริงเขาเมาก็อย่างนี้เลยนะแกฉันก็ไม่อยากจะเมาต่อจริง
โอ้นี่ขนาดไม่อยากเมาต่อนะคะคุณผู้ชมขา
นะคะ ยังไม่หมดแต่เพียงเท่านั้นค่ะปิดท้ายข่าวแซ่บๆด้วยน้องจันจิวงไกอานะคะล่าสุดเนี่ยโอ้โห งานเข้าตลอดตลอดตลอดนะคะแต่เหมือนจะดีถ้าเปิดเป็นงานอีเวนต์งานโชว์ตัวลิ้นก็ดีสิแต่งานเข้าที่ว่าเนี่ยมันไม่ใช่งานอีเวนต์งานโชว์ตัวแต่เป็นเรื่องราวของกระแสแอนตี้จากแฟนคลับของหนุ่มมาริโอเมาเลอร์ไงคะคือคนไทยแอนตี้เนี่ยยังเป็นคนไทยกันเองยังคุยกันได้ภาษาเรานะไม่ชอบตรงไหนบอกได้อะไรยังไงแต่คนจีนถึงขั้นขู่เลยนะคะ
เป็นงานอะไรล่ะ ค่ะ
ถ้ายังมายุ่งกับมาริโอของฉันฉันจะให้คนไปข่มขืนแกอย่างนี้เลย
หรอ คนจีนอะนะ
โหดไปนะ
ขโมยไตหรือเปล่า
อ้วก็ไม่รู้เหมือนกันอ่ะถ้าลือยังจะสารนามายุ่งกับอามาริโอของอ้วนะระวังตัวให้ลีจะส่งคงมาข่มขืนเลย
โอ้ยน่ากลัวมาก
แต่ดุเด็ดเผ็ดมันมากนะคะอ่ะ5ข่าวพร้อมกันค่ะแซ่บๆทั้งนั้นเลยเชิญทีละข่าวเลยค่ะ
ค่ะ
มันก็เป็นได้แค่แบบว่าพิมพ์มาหาเราแต่ว่าเอาจริงๆก็คงไม่มาทำเราจริงๆหรอกค่ะระวังตัว ในการ พิมพ์อะไรลงไปใน Instargam มากกว่าคือเราจะไม่โจมตีกลับซะมากกว่าค่ะก็ถ้าเขาสบายใจที่จะพิมพ์เราก็ปล่อยเขาไปตอนแรกตกใจค่ะตกใจเพราะว่าเขาส่งมาเป็น10 10 10 10อันเลยใน Instargam รูปหนึ่งแต่ว่าเราก็นั่งลบดีกว่าเดี๋ยวคนมาดูแล้วแบบตกใจอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็บอกว่าไม่ต้องซีเรียสค่ะเพราะว่ามันเป็นเรื่องปกติของแบบว่าจะมีคนทั้งรักทั้งชอบเป็นเรื่องปกติค่ะก็ลองกดเข้าไปดูก็เป็นแบบว่า privacy อะค่ะเป็นแบบว่าเหมือนเขาตั้ง Instagram อันนึงเพื่อมาปะทะอะไรอย่างเงี้ยค่ะยืนยันว่าไม่ได้ตั้งใจจะเปิดตัวหรืออะไรเลยค่ะความสัมพันธ์เป็นพี่น้องกันแบบนี้มานานแล้วอะค่ะ
ก็ไม่ได้มีอะไรค่ะ ก็ติดงานโปรเจกต์ที่ทำด้วยกันทั้งหมด 7 คนอะนะคะอยู่แล้ว แต่ว่าคือ detail ลึกๆจริงๆนานาก็ไม่ได้ทราบมากอะนะคะว่าเป็นยังไง แต่เท่าที่รู้คือเหมือนกับเจนี่เขามีคิวโฆษณาอยู่แล้ว แล้วก็บอกไว้ว่าถ้าโฆษณาเสร็จทันก็จะมา ไม่เกี่ยวละค่ะ รักกันดีเหมือนเดิมค่ะ ไม่มีอะไรละค่ะ ก็ ข่าวก็ว่ากันไปเรื่อยนะ แต่ว่านานาก็ตอบแทนเพื่อนทุกคนไม่มีใครมีปัญหาใดๆกับใครเลย เรื่องนี้ไม่มีมูลใดๆทั้งสิ้นค่ะพรุ่งนี้ค่ะจัดเลี้ยงส่งให้พอลล่าเทเลอร์ จะไป คลอดน้องอีกคนหนึ่งที่อังกฤษ ก็จะไปนานเลยเพราะนั้นก็เลยแบบ เลี้ยงส่ง กันนิดนึงน่าจะครบค่ะน่าจะครบพรุ่งนี้
มันก็มีคอมเมนต์อยู่คอมเมนต์หรือ2คอมเมนต์เนี่ยครับประมาณแบบ ใส่บาตรเดี๋ยวต้องลง IG ด้วยเหรอ คืออะไรครับไอ้ตรงที่ลงไปเนี่ยไม่ได้ตั้งใจจะว่าใครนะครับแต่ว่าอาจจะไปสะกิดคือบางทีเขาอาจจะไม่รู้ก็ได้เขาอาจจะไม่รู้ว่าการที่พูดอย่างเงี้ยมันเป็นบาปนะมันเป็นบาปที่เวลาคนทำบุญแล้วมันเป็นบาปเราก็อาจจะเราก็ลงเพื่ออาจจะเป็นว่า ไปสะกิดเขานิดนึงว่า ไม่ควรจะพูดอย่างนี้แก้มา3เดือนแล้วแก้มา3เดือนแล้วครับมีอยู่ช่วงหนึ่งน่าจะรับบทเยอะแล้วก็ตาข้างเนี้ยตกมาครึ่งตาเลยเห็นแล้วเวลาเราเล่นละครเนี่ยครับตาเราต้องอยู่อย่างเงี้ย แล้วมันทำให้เราปวดครึ่งเนี้ยครึ่งเดียวเราก็เลยตัดสินใจว่าขอไปทำแล้วกันน้องมดนี่คือรู้จักเพราะว่าไปทำบุญที่วัดท่าไม้ด้วยกันเจอกันยังไม่ถึง10 ครั้งเลยมั้งครับ ครับ พี่น้องครับพี่น้องครับ
อาจจะถูกถามเยอะแต่ว่าเรื่องข่าวดีที่เรื่องมีน้องอะไรอย่างงี้ก็ยังไม่มีค่ะอาจจะว่า ช่วงนี้เป็นช่วงที่โมลงพุงนิดหน่อยเท่านั้นเองไปโรงพยาบาลแต่ว่าไปหาหมออย่างอื่นไปรับยาอย่างอื่นอะไรแบบนี้บางคนอาจจะสงสัยว่าไปทำอย่างอื่นมั้ง
แต่ไม่ได้ไปฝากท้องอะไรอย่างที่เป็นข่าว
ใช่ค่ะจริงๆแล้วไม่มีค่ะก็ มันเป็นข้อตกลงของเราตั้งแต่แรกที่คบกันแล้วค่ะว่าเราจะไม่ก้าวก่ายเรื่องนี้แต่ว่าด้วยความที่โมเป็นผู้หญิงเพราะฉะนั้น limit ของผู้หญิงกับผู้ชายมันก็ค่อนข้างที่จะต่างกันโมเองก็ต้องรักษาตัวเองด้วยเขาค่อนข้างที่จะแบบรู้ว่าโมเองก็มี limit ของตัวเองอยู่แล้วเขาก็ค่อนข้างที่จะ มั่นใจว่าโมออกไปทำงานเนี่ยโมไม่เสียหายกลับมาแน่ๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
คือจริงๆอะโมรู้จักเขามาตั้งแต่โมคบแคทนะ ก็ปีกว่าผ่านอะไรมาด้วยกันก็เยอะอะค่ะพอถึงวันที่โอเคคุยกันคบกันด้วยนิสัยอะไรหลายๆอย่างเรามีนิสัยผู้ชาย เขาจะจุกจิกเขาจะแบบ คอยเช็คนู่นทำนู่นทำนี่อะไรอย่างเงี้ยแล้วโมก็ยอมรับว่า โมก็มีคนอื่นเข้ามาคุยเว้นระยะออกไปเลยอะค่ะเป็นอาทิตย์แล้วค่ะแต่ก็ มีปัญหากันมาตลอดมีคนมาคุยฝั่งโมค่ะ
เขาหึงเราหรือเปล่า
เขาไม่หึงเขาเห็นเลยแหละถ้าจะบอกว่ามือที่3ขอให้เป็นมือที่3ฝั่งโมค่ะเพราะฝั่งอ้อมโมไม่สามารถรู้ได้เลยต่อให้เขามีหรือไม่มีหนูก็ไม่รู้เพราะหนูเช็คคนไม่เป็นทุกคนก็เจ้าชู้แต่ว่าโมไม่ได้เป็นคนเลือกเยอะเลยคนที่เข้ามาคุยก็ไม่ได้แบบเป็นคนดีหรืออะไรโมชอบคนธรรมดาเลยพี่ไม่ต้องมีฐานะในสังคมไม่ต้องมีอะไรก็ได้อยู่แล้วมีความสุขพอละแย่ค่ะแต่ก็ พยายาม แข็งๆไว้
หลังจากที่โดนกระแสข่าวถาโถมอยู่พักใหญ่นะคะสำหรับน้องโมมีนาสังเกตไหมโดนข่าวรุนแรงแค่ไหนทำไมเธอช่างสวยขึ้นเหมือนมีออร่าผลัก
ค่ะ ว่า ทำไมอ่ะ
ก็สวยขึ้นนะไม่รู้ฉันอิจฉาอยู่น้องอยู่เบาๆ
หรอ
วันนั้นไปเดิน CDC เจอเขาถ่ายละครอยู่พอดีตายออร่าสะพรึงขนาดนี้พี่เขินมากที่เจอน้อง
ค่ะ เขินทำไม
น้องสวยจริงๆ
พี่อาร์ตก็สวยจริงๆคุณผู้ชมอยากให้มาเจอตัวจริงพี่อาร์ตสวยมากจริงๆค่ะ
ขนาดนั้นเลย แนนพูดจริงใจกับพี่มากเลย
เอาล่ะพี่อาร์ตหนูขอเมาส์หน่อยเรื่องพี่อาร์ตพศุตม์ที่ว่าเขาสร้างทำบุญสร้างภาพนะคะจะบอกเลยว่าก่อนหน้านี้มีดาราหลายคนมากเลยที่ถูกกระแสนี้ว่าทำบุญสร้างภาพไม่ว่าจะเป็นพี่เก๋ชลดาเองพี่บุ๋มปนัดดา
<laughs> ค่ะ ค่ะ อืม อืม ค่ะ เออ พี่เก๋ชลดาทำบุญกับน้องหมาใช่ไหม
ใช่ที่พยายามจะผลักดันพรบคุ้มครองสัตว์
เออ
ก็หาว่าโดนสร้างภาพเรียกกระแสจะได้มีงานอีเวนต์เยอะๆซึ่งน้องบอกเลยว่า
อืม เออ
ไม่จริง พี่เก๋เป็นคนที่รักสุนัขมากๆ
อืม อืมนะคะรวมถึงพี่บุ๋มปนัดดาตอนนั้นก็โดนกระแสที่ออกมาเรียกร้องเรื่องสิทธิของผู้หญิงเรื่องกฎหมายของผู้หญิงกันเนาะล่าสุดเป็นคุณปูปายาที่ไปขัดห้องน้ำก็โดนโจมตีอีกอย่างเงี้ยมันก็มองได้หลายทางคุณผู้ชมค่ะบางทีเราก็ต้องแบ่งแยกกันสักนิดนึงเรื่องของวิจารณญาณนะของแบบนี้คือบางทีคนเราตั้งใจทำอะไรแล้วเนี่ยสิ่งที่เขาทำเขาก็ได้สิ่งนั้นแต่คนที่คอยไปจ้องสิ
ค่ะ ที่ไปขัดห้องน้ำ ใช่
จ้องจะไปคอมเมนต์ด่าเขานั่นนู่นนี่นั่นแหละคือสิ่งที่คุณทำเดี๋ยวคอยดูผลตอบรับกลับมา
คือน้องอะเคยคิดนะว่าเอ้ยคนเราทำบุญจะลงทำไม
เอออืม
แต่เราคิดอีกแง่หนึ่งนะ
เออ
ถ้าสมมติดาราลงแต่ภาพไลฟ์สไตล์ไปเที่ยวผับเที่ยวของหรู
อืม
ก็โดนด่าอีก
อืม
แต่ลงภาพทำบุญลองคิดแง่นี้ว่าเขาลงให้เป็นแรงบันดาลใจกับคน ให้คน
เออ
ทำความดี จะได้แบบว่าสวยๆหล่อๆกันเหมือนดารา
อ่ะ นะอะไรอย่างงั้นอ่ะก็สุดแท้แต่นานาจิตตังอ่ะคุณผู้ชมค่ะใครจะคิดอะไรคิดอย่างไรก็ได้อย่างนั้นนะคะเดี๋ยวพักเบรกกันสักครู่หนึ่งดีกว่าช่วงหน้าแซ่บมากคุณผู้ชมค่ะมีการขึ้นชื่อย่อมอม้าจอจานนันนูนี่เยอะแยะไปหมดนะคะเรื่องราวของนางเอกแม่ม่ายปาดหน้าเค้กแย่งงานของนางเอก8ขาช่องหลายสี
อะไรอย่างนี้ ค่ะ ค่ะ แต่ก่อนที่จะไปช่วงหน้าค่ะ ช่วงนี้ขอบคุณฟิล์มกันรอยโฟกัส ทัดแล้วใช่โดนใจทุกหน้าจอสมาร์ทโฟนและแท็บเล็ตค่ะ
รู้หรือไม่ Did you know หนังผีเรื่องแรกของค่ายหนังยอดนิยมอย่าง GTH คือเรื่องอะไร 1. ชัตเตอร์กดติดวิญญาณ 2. สี่แพร่ง
Focus Touch Japan สนับสนุนโดย ฟิล์มกันรอย Focus Touch แล้วใช่ โดนใจทุกหน้าจอสมาร์ทโฟนและแท็บเล็ต
EFM on TV.